สวัสดีครับกลับมาเจอกันปฏิพัทธ์ออโต้กันอีกหนึ่งคลิปนะครับ คลิปนี้เป็นการอัปเดตสต็อกตัวรถกระบะตอนเดียวเพลาลอยนะครับ ต้องบอกเลยว่าช่วง ก่อนที่จะถึงต้นเดือนเมษายนนี้ ใครที่ได้เห็นคลิปนี้ก่อน รับรองเลยว่าโคตรคุ้ม และมีสิทธิ์ได้เป็นเจ้าของตัวรถก่อน มีสิทธิ์ได้เลือกตัวรถก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคันแรกกันเลยดีกว่าครับสำหรับคันแรกเนี่ยจะเป็น Isuzu D-Max 3.0 ตัว S นะครับ รถปี 2020 คันนี้ทำจากร้าน CM ลัวซิ่งเป็นตัวเพลาลอย TCPY นะครับ ทุกอย่างคือครบหมดนะฮะ ของตรงของแต่งจดทะเบียนลงเล่ม คอกแซมเลดใบวิศวะรองรับ แม็กคู่หน้า แม็กหลังกระทะอะไรพวกนี้คือทุกอย่างครบหมดจริงๆ คันนี้ถือว่าเป็นอีกคันที่สวยมาก และสีเทาดำด้วยใครหาอยู่รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนสำหรับตัวราคาเนี่ยคันนี้ที่ร้านเราจะตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ 649,000 บาท ทุกอาชีพออกได้ ทุกรายได้ออกได้ ไม่ว่าจะรับเป็นเงินสดหรือว่าผ่านบัญชีธนาคารก็สามารถเป็นเจ้าของเพลาลอยคันนี้ได้นะครับ คราวนี้เราลองเปลี่ยนตระกูลกันดูบ้างครับ มาเป็นค่ายของทางโตโยต้ากันบ้าง สำหรับคันนี้ครับ 2.8 Entry รถปี 2021 สีขาวเดิมโรงงานนะครับ อีกหนึ่งอย่างนะฮะที่อันลืมบอกกับพี่ๆทุกท่านไปนะฮะพวกนี้คือ warranty ศูนย์เหลือเต็มๆนะครับ คันนี้เนี่ยภาคใต้เลยครับทำจากร้านช่างกลชุมพร นะฮะทุกอย่างคือครบหมดเช่นเดิม ไม่ว่าจะเป็นตัวกระบะมีการดามบนดามล่างและเรียบร้อย เสริมแหนบแม็กคู่หน้านะครับจดทะเบียนลงเล่มให้มีใบวิศวะรองรับให้สำหรับในส่วนของตัวราคา 2.8 ปี 21 คันนี้อยู่ที่ 629,000 บาท เหมือนเดิมครับ ทุกอาชีพสามารถออกรถได้นะครับ คราวนี้เราย้อนกลับมาคันที่ 3 ครับ สำหรับคันที่ 3 เนี่ยจะเป็นตัว Isuzu D-Max 3.0 ตัว S นะครับ รถปี 2019 นะครับ คันนี้จะมีเป็นตัวกระบองข้างมาให้เพลาลอย TCPY นะครับ สีขาวเดิมโรงงานนะครับ อันรับประกันในเรื่องตัวคุณภาพ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือจมน้ำตัดต่อเป็นกฎหมาย อันนี้ไม่มีแน่นอนนะครับ warranty ร้านเรามีให้เต็มๆ 6 เดือน10,000 โลนะครับสำหรับคันนี้จะราคาอยู่ที่ 589,000 บาท ถือว่าเป็นตัว soft ลงมาแต่ในเรื่องตัวการใช้งานเหมือนเดิมเช่นเคย และจบทุกอย่างแน่นอนภายในร้านเดียวนะครับคราวนี้ครับเจ็บอีกหนึ่งคันนะฮะต้องบอกเลยว่าคันนี้เจ็บอีกหนึ่งคันนะครับ 2.8 Entry ครับสีเทาดำรถปี 2021 เช่นเดียวกัน warranty ร้านมีให้ warranty ศูนย์เหลือเต็มๆ 5 ปี 100,000 โล คันนี้ทำจากร้านมิดดีเซลกำแพงเพชร ช่วงล่างเต็มฮะแหนบ 16 มิลคอกแซมเลดดามบนดามล่างโช้คฝั่งละ 3 ตัว หลายๆคันนะตรงนี้ที่เราได้ดูกันมาจนถึงหน้าคันนี้อันจะทำเป็นตัวคลิปแยกลงมาใน YouTube แล้วเรียบร้อยถ้าเกิดสนใจอยากดูเป็นตัวรถเดียวเข้าไปดูหลังจบคลิปอัปเดตคลิปนี้ได้นะครับสำหรับราคาครับ คันนี้ตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ 629,000 บาท แม็กกระทะ15นะฮะมีให้ 629,000 บาทสวยมากคันนี้นะครับ แล้วก็ 2.8 คันถัดมาครับก็จะเป็นตัว Entry รถปี 2021 คันนี้ทรงออกแนวซิ่งจ๋าเลยกดหน้าจมนะฮะเป็นตัวเพลาลอย TCPY นะครับเช่นเดิมครับมีท่อลงหน้าเพลาให้จดทะเบียนลงเล่มให้มีใบวิศวะรองรับให้คันนี้ราคา 629,000 บาทเช่นเดียวกันที่เราไล่ดูมาจนถึงณตอนนี้ไม่มีเจ้าของนะครับก่อนเมษาหรือว่าในช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้วันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือว่าจันทร์ถึงศุกร์วันไหนที่เราว่างก่อนเห็นคลิปนี้แล้วรีบโทรเข้ามาจองก่อนได้เลยและอีกอย่างเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปอันจะเสริมเพิ่มเติมให้629ครับคันนี้เฟี้ยวนะครับ สำหรับ 2.8 อีกคันหนึ่งครับ ค่อนข้างที่จะมีเยอะนะฮะแต่มันเป็นตัวรถปีใหม่ทั้งหมดนะครับ21เหมือนกันนะฮะคันนี้ 2.8 Entry ทำจากร้านรวมช่างเพลาลอยนครนายกถือว่าเป็นอีกหนึ่งสำนักฮะตอนนี้เรามีค่อนข้างที่จะให้เลือกหลายแบบเพลาแบนโปร นะครับนู่นนั่นนี่อะไรพวกนี้เข้ามาเลือกเพิ่มเติมมันดูที่ร้านได้เลยนะครับสำหรับส่วนของตัวราคาปี 21 คันนี้ครับที่ร้านเราจะตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ 629,000 บาทเช่นเดียวกัน ราคาตัวรถอย่างเดียวครับไม่มีบวกเพิ่มไม่มียอดจงยอดจัดเพิ่มเติมอะไรพวกนี้ไม่มีนี่คือราคาตัวรถอย่างเดียวแล้วจบเลยนะครับอันนี้ก็น่าสนใจนะฮะไมล์ 20,000 โลเป็นตัวรถเข้าใหม่นะครับส่วนสำหรับท้ายที่สุดครับแต่ยังไม่หมดเพียงแค่เท่านี้แน่นอน คันนี้ 3,000 ตัว S ครับ เพลาโปร รถปี 2020 ส่วนตัวราคาสีเทาดำคันนี้เนี่ยที่ร้านเราจะตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ 649,000 บาท อันย้ำนะครับ 649,000 บาทไม่ว่าจะเป็นอีซูไม่ว่าจะเป็นโตโยต้านี่คือตัวรถตอนเดียวเพลาลอยทั้งหมดครับ ที่มาเติมสต็อกและก็ให้กับผู้ลูกค้าได้เลือกได้ชมได้เป็นเจ้าของกันในช่วงก่อนที่จะถึงเมษายนหรือว่าในช่วงเมษายนก็ตามพรุ่งนี้เนี่ยไม่แน่นอนนะฮะวันนี้เราปล่อยไปพรุ่งนี้เราปล่อยไปอีกวันหนึ่งอาจจะมีคุณลูกค้ามาจัดไฟแนนซ์หรืออาจจะมีคุณลูกค้ามาซื้อสดก็ได้นี่คือราคาตัวรถอย่างเดียวครับไม่มีการบวกตรงไหนเพิ่มเติมใดๆทั้งสิ้นฟรีค่าดำเนินการหมดทุกอย่างฟรีค่าจัดค่าโอนจดทะเบียนลงเล่มให้มีใบวิศวะรองรับให้ ทุกอย่างคือครบทั้งหมดภายในร้านเดียวจริงๆและเป็นตัวรถปีใหม่ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องขอฝากพี่ๆทุกท่านไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดไม่สุขเดินทางมาจัดไฟแนนซ์ที่ร้านเรามีบริการฝากเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ครับ และไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น รู้ผลภายในวันถึง 2 วัน สนใจคันไหนหรือดูเป็นตัวคันไหนเป็นพิเศษไว้ เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัว ID Line add ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ และเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนเข้าใหม่หรือมีคันไหนมาแนะนำให้กับคุณลูกค้าได้รับชมกันอีกนั้นเดี๋ยวรอติดตามดูกันได้เลยคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ